โอ้โห เพียบเลย วันวันหนึ่งเราย่างกี่ตัวครับพี่เบง
อ๋ออย่างต่ำๆเลยเนี่ยก็เป็น100ตัว
เป็น100 ตัวเลยครับ
ใช่ครับผม
และถ้ายิ่งช่วงเทศกาลอย่างนี้ไม่
โอ้โห
ระเบิดระเบ้อครับพี่เบง
ก็ 30 เท่ารวมๆแล้วเราเคยย่างสูงสุดเนี่ยถึง
30เท่า
3,000 ตัว
3,000 ตัว กบนอกกะลาวันนี้ครับเทมจะพาทุกคนนะครับไปพบกับเมนูอาหารสุดมงคลครับที่ต้องมีอยู่ในทุกเทศกาลสำคัญของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนครับเรียกได้ว่าพูดถึงปุ๊บเนี่ยน้ำลายไหลปั๊บเลยเมนูนั้นก็คือเป็ดย่างครับ เป็ดครับเป็นมากกว่าอาหารครับเพราะว่ามันมีความหมายลึกซึ้งกว่านั้นครับยิ่งในช่วงเทศกาลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเป็ดสดหรือว่าเป็ดแปรรูปมีความต้องการทางตลาดจำนวนมากเลยครับวันนี้ครับกบนอกกะลาของเราครับจะพาทุกคนนะครับไปทำความรู้จักเกี่ยวกับเป็ดให้มากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงเป็ดจนกระทั่งนี่แหละครับเป็นเป็ดที่จะไปอยู่ในจานและเรื่องราวจะเป็นยังไงติดตามชมได้ในกบนอกกะลาวันนี้ครับ ตอนนี้ครับเทมอยู่ที่ภัตตาคารตงเพ้งครับเจ้าแห่งอาหารจีนแต้จิ๋วครับเคล็ดลับความอร่อยแห่งย่านโชคชัย4ครับที่เนี่ยมีเมนูอร่อยอยู่หลายเมนูเลยครับแต่ว่ามีเมนูหนึ่งครับที่ขึ้นชื่อมากๆนั่นก็คือเมนูเป็ดย่างครับ วันหนึ่งเนี่ยเขาย่างเป็ดขายวันละร้อยตัวเลยนะครับยิ่งในช่วงเทศกาลเนี่ยเขาขายได้ถึง 3,000 ตัวต่อวันเอ๊ะทำไมครับเป็ดถึงเป็นที่นิยมขนาดนี้เดี๋ยวเราลองไปหาคำตอบข้างในกันครับ ตอนนี้ครับเราก็ถึงเวลาที่เราต้องมาตามหาความหมายและก็ที่มาของอาหารมงคลและเริ่มต้นแล้วพี่ติงเทมอยากรู้ว่าคนจีนเนี่ยเขามีเทศกาลหรือว่าวันสำคัญอะไรบ้างครับ
ครับผม จริงๆแล้วสำหรับการไหว้เนี่ยนะครับคนจีนก็คือจะมีไหว้เทพเจ้ากับไหว้บรรพบุรุษ
อืม
ซึ่ง การไหว้บรรพบุรุษเนี่ยมันก็จะมีเทศกาลในการไหว้อยู่
ครับ
ก็หลักๆเลยนะก็จะมีศาสตร์จีน
ศาสตร์จีน
ตรุษจีนเชงเม้ง
ครับ ครับ
แล้วก็ ครบรอบวันเสียชีวิตของบรรพบุรุษอย่างเงี้ยครับผม
อืม ก็ที่พี่ติงพูดมาก็คือจะเกี่ยวกับบรรพบุรุษกับเจ้าใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับถ้าไหว้เจ้าก็คือก็จะมีหลักๆก็ศาสตร์จีนตรุษจีน
อืม อืม
ครับผม
หลักๆก็เป็นสองอย่างและอย่างนี้ที่อยู่ตรงหน้าเทม อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
อันนี้ก็จะเป็นเซตสำหรับไหว้บรรพบุรุษนะครับ ก็คือเวลาไหว้บรรพบุรุษเนี่ยก็จะมีคำสอนว่าให้จัดให้เต็ม
อ๋อครับ
ให้เยอะ
ครับ
เหมือนกับให้บรรพบุรุษเนี่ยอิ่ม และ
อ๋อ
ก็จะเป็นความเชื่อว่าเราก็จะได้บรรพบุรุษก็จะให้พรเรากลับมาเต็มอิ่มเหมือนกัน
อ๋อ ครับแล้วในหนึ่งเซตนี่จำเป็นต้องมีอะไรบ้างครับ
โดยปกติอาหารจะเป็นเลขคี่นะครับเป็น3อย่าง 5อย่าง7อย่างอะไรอย่างนี้อย่างเป็นเนื้อสัตว์เนี่ยก็คือเป็นเขาเรียกว่าซาแซ
อืม อ๋อครับ ครับ
ซาแซหรือโง่แซก็คือเนื้อสัตว์3อย่าง5อย่างแบบนี้นะครับและอาหารแต่ละอย่างเนี่ยมีความหมายในตัวมันเองใช่ครับก็คือ
นี่ อืม มีความหมายแต่ละอย่าง พี่ติงลองยกตัวอย่างให้เทมดูหน่อยว่าแต่ละอันมีความหมายว่าอะไรบ้าง
ได้ครับก็คืออย่างเช่นอันนี้ก็เป็นซาแซซาแซก็เป็นชุดพื้นฐานเลยก็จะเป็น
ครับ อืม
หมูเป็ดไก่ หมูก็คือความอุดมสมบูรณ์
ครับ
นะฮะก็คือเป็นหมูอ้วนพีอย่างนี้ใช่ครับไก่เนี่ยก็จะเป็นสัตว์ที่ตื่นเช้า
ครับอ้วนพี
รอบรู้ทำหากินอะไรอย่างนี้ใช่ฮะขยัน
อืม ขยัน ครับ นี่ทีเด็ดของเราวันนี้
และอันนี้ก็คือตัวเด็ดของทางร้านก็คือเป็ด
เป็ด ครับ
เป็ดเนี่ยเขาจะเป็นสัตว์ที่เอาตัวรอดได้เพราะว่าเขามีความ เขาสามารถอยู่ที่ไหนก็ได้อยู่ในน้ำก็ได้อยู่บนบกก็ได้ว่ายน้ำได้เป็ดเนี่ยในถ้าทางที่เมืองจีนก็คือเป็ดมันจะ
อืม ครับ
มีราคากว่า
อ๋อ
เนื้อไก่
ครับ
เพราะฉะนั้นก็คือถ้าการเอามาไหว้บรรพบุรุษก็ดูเป็นการนำของดีมาไหว้บรรพบุรุษอย่างนี้
ซื้อของ แพงๆดีๆมาให้บรรพบุรุษ อืม และเรื่องสรรพคุณนะครับเรื่องแบบว่า โภชนาการ
โภชนาการก็มันก็เป็นสัตว์ที่มีโปรตีนสูง
ครับ
ให้พลังงานสูงแล้วก็
อืม
เรียกว่าถ้า ในทางเมืองจีนเลยเนี่ยเป็ดก็จะดูมีความนิยมมากกว่า
มากกว่าอืมคือนอกจากเป็ดเนี่ยจะมีความมงคลแหละยังมีคุณค่าทางโภชนาการไม่แปลกใจว่าทำไมคนถึงนิยมกินเป็ดกัน
ใช่
เพราะนอกจากอร่อยมีประโยชน์และแถมว่าถือเป็นการลงทุนให้บรรพบุรุษด้วย
ใช่ครับ
ครับ
อันนี้เป็นผัดโป๊ยเซียนโป๊ยก็คือเลข8เลข8เป็นเลขมงคลเป็นเลขที่ดีเลยแหละของจีนอันนี้ก็คือจะมีเนื้อสัตว์อยู่8ชนิด
ครับ ครับ อืม
นะครับส่วนอันนี้จะเป็นผัดหมี่
ครับ
ผัดหมี่เนี่ยก็คือความยาวของเส้นหมี่ที่มันยืดยาวก็คือเหมือนอายุ
อายุอ๋ออายุยืนยาวคนจีนเขาเชื่อเรื่องอายุยืนยาวด้วยครับ
ที่ยืนยาวใช่ ใช่ใช่ ในพวกงานแซยิดวันเกิดอะไรพวกนี้ของผู้ใหญ่จะต้องมีผัดหมี่อันนี้จะเป็นขนมที่
ครับ
เรียกว่า สามารถใช้ขนมถ้วยฟูก็ได้สัญลักษณ์ของมันคือจะเน้นที่หน้าของตัวขนมเนี่ยต้องแตกฟู
ครับ ครับ
มันคือการเฟื่องฟู
อืม
ของครอบครัวของธุรกิจอะไรอย่างนี้จะไม่ใช้หน้าเรียบๆนะฮะ
ครับ อืม
ยิ่งแตกยิ่งสวยยิ่งดี
ก็เหมือนถ้ายิ่งแตกก็ยิ่งแสดงถึงความเฟื่องฟู
ใช่ครับ
และทั้งหมดนี้จึงทำให้อาหารเหล่านี้นะครับถูกเลือกเป็นอาหารมงคลเพราะด้วยความหมายที่ดีและมีคุณค่าทางโภชนาการโดยเฉพาะเป็ดย่างจานนี้นะครับที่ต้องมีอยู่ในทุกเทศกาลการไหว้หลายคนอาจจะเคยได้ยินประโยคที่ว่าอย่าทำตัวเป็นเป็ดเพราะตีความหมายไปว่าไม่เก่งอะไรเลยสักอย่างแต่สถานการณ์ทุกวันนี้เราคงต้องอาศัยความเป็นเป็ดให้มากขึ้นจะได้เอาตัวรอดในทุกๆสถานการณ์ได้ดีเหมือนดังเป็ดนะครับช่วงหน้าเราจะพาไปบุกฟาร์มเป็ดก่อนที่จะกลายเป็นเมนูเด็ดมาอยู่บนโต๊ะอาหารในฟาร์มเป็ดมีวิธีการเลี้ยงอย่างไรให้เป็ดได้คุณภาพและมีวิธีการควบคุมกลิ่นสาบของเป็ดอย่างไรบอกเลยนะครับว่าเกษตรกรห้ามพลาดเป็นอันขาดเพราะจะได้เทคนิคดีๆสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้อย่างแน่นอน
ตอนนี้ครับเทมอยู่ที่ Big Duck Farm ครับฟาร์มที่นี่ครับเป็นฟาร์มในเครือของบริษัท ดักคิงจำกัดครับซึ่งพวกเขานะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ดูแลเกี่ยวกับเป็ดทั้งหมดครบวงจรเลยครับที่นี่ครับมีการส่งออกไปยังต่างประเทศด้วยเดี๋ยวเราจะไปดูกันครับว่าพวกเขามีการเลี้ยงเป็ดแล้วก็ดูแลเป็ดยังไงให้ได้คุณภาพเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับ เนี่ยครับหลังจากที่เทมมาถึงนี่เดี๋ยวเทมได้รับการเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วถึงเวลาครับที่เทมต้องทัวร์ฟาร์มเป็ดแล้วเทมก็เลยมีนี่ครับพี่บุ๋มครับพี่บุ๋มเป็นเจ้าหน้าที่จะพาเทมทัวร์วันนี้พี่บุ๋มสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เริ่มต้นเลยพี่บุ๋มครับทำไมเทมต้องแต่งชุดแบบนี้ไง
ก่อนที่จะเข้าฟาร์มเนี่ยเราจะต้องทำการฆ่าเชื้อโดยทำการอาบน้ำ ชำระร่างกายโดยเฉพาะสระผมนะคะ ให้สะอาดก่อน
ครับ
แล้วก็สวมชุดที่ทางฟาร์มกำหนดไว้ให้นะคะ
อืม
เราจะไม่สวมชุดภายนอกเข้ามาข้างใน เพราะว่าสวมชุดข้างนอกเนี่ยมันจะมีเชื้อโรคติดเข้ามาด้วย ดังนั้น
อ๋อ
เราก็เลยต้องเอาชุดของเราที่สวมข้างนอกไว้ข้างนอกฟาร์มนะคะแล้วก็อาบน้ำเปลี่ยนชุดเข้ามาข้างในค่ะ
ครับ ใช่ เทมขอลองดูเปิดได้เลยไหมครับ
เปิดได้เลยค่ะ
น้องจะไม่วิ่งออกมาใช่ไหมพี่บุ๋ม
ไม่วิ่งค่ะ น้องรอในเล้าแล้วค่ะ เปิดได้เลยค่ะ
โอ้โห เพียบเลย นี่กี่ตัวครับพี่บุ๋ม
ทั้งหมด 3,200 กว่าตัวค่ะ
3,000ตัว แล้วน้องอยู่กันพื้นที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
ใน 1 ตารางเมตรเนี่ยอยู่ได้
ครับ
2 ตัวครึ่งค่ะ
ทำไมถึงอยู่ได้พื้นที่แค่นั้นนะครับ
คือเราจะต้องไม่เลี้ยงหนาแน่นเกินไป ให้เขามีพื้นที่อยู่อาศัยเล่น แล้วก็พักผ่อน
อ๋อ
เพียงพอค่ะเพื่อที่จะให้เขา
เพราะว่าเขาจะได้ไม่เครียดนะครับ
ใช่ค่ะ เขาจะได้ไม่เครียด แล้วก็อยู่สบายมากที่สุดเท่าที่จะมากได้
อย่างนี้เทมเข้าไปดูได้เลยไหมครับ
ได้เลยค่ะ เชิญค่ะ
นี่เราฆ่าเชื้อมาแล้ว
ลักษณะคือพฤติกรรมของเป็ดนะเขาก็จะเป็นเป็ดที่มีความเป็นสัตว์สังคมนะคะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยจะเห็นว่าเวลาที่เราเข้ามาเนี่ยเขาจะมีความเมาส์แตกเมาส์มอยกัน เสียงดังเจ้ยแจ้วเนี่ยอันนี้เป็นพฤติกรรมปกติของเขาอะค่ะ
อ๋อถ้าเกิดเป็ดร้องอย่างเงี้ยแสดงว่ามันกำลังมีความสุขอยู่ไม่เครียดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะไม่เครียดแต่ว่าถ้าเงียบแล้วก็ถือว่าผิดปกติหรือร้องเสียงดังก็ถือว่าผิดปกติเหมือนกันแต่ถ้าประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นปกติของเขา
อย่างนี้คือสุขภาพแข็งแรงแล้วเพราะว่าร้องลั่นทุกตัวเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วนอกจากจะเป็นเรื่องเสียงแล้วยังมีเรื่องอากาศด้วยโอ้โหยืนตรงนี้
ใช่ใช่
ลมเย็นมากสบายเลย
ใช่
ทำไมถึงอากาศดีอย่างนี้ครับพี่ผม
คือเราจะต้องควบคุมอุณหภูมิการหมุนเวียนอากาศให้
อ๋อ
รู้สึกว่าเป็ดน่ะเขาอยู่สบายมากที่สุดถ้าอุณหภูมิร้อนเกินไปหรือว่าอากาศในนี้น่ะ มีกลิ่นเหม็นมากเกินไปอย่างเงี้ยค่ะก็จะทำให้เป็ดเนี่ยไม่สบายแล้วก็เกิดป่วยตามมาได้ค่ะ
ครับ อ๋อ เนี่ยก็คือปัจจัยรอบข้างก่อนนะครับมีทั้งอุณหภูมิมีทั้งเรื่องสุขลักษณะแล้วก็เรื่องกลิ่นหลายๆอย่างเลยคือทำให้เป็ดไม่มีความเครียด
ใช่ค่ะ ค่ะ นอกจากนั้นเนี่ยเรายังจะต้องมีการ ตรวจสอบน้ำหนักด้วยควบคุมน้ำหนักแล้วก็ควบคุมความสม่ำเสมอของฝูงด้วย
ครับ เป็ดที่เราเห็นนี่คือสายพันธุ์อะไรครับพี่
อันนี้เป็นเชอรี่วัลเล่ค่ะ
เชอรี่วัลเล่ครับ
ซึ่งพัฒนาสายพันธุ์มาจากเป็ดปักกิ่งนะคะจุดเด่นนะคะก็คือนอกจาก
อืม
การให้เนื้อเยอะนะคะโครงสร้างใหญ่แล้วเสร็จแล้วเนี่ย
ครับ
หนังเนี่ยจะไม่หนามาก
อืม
เวลาที่เขาต้มเป็ดพะโล้หรือเป็ดย่างอย่างเงี้ยค่ะจะทำให้หนังออกมาสวยค่ะ
อืมอย่างนี้ที่เขาเรียกว่าเป็ดเนื้อไหมครับ
อันนี้เป็นเป็ดพ่อแม่พันธุ์ค่ะ
อ๋ออันนี้คือสายพ่อแม่พันธุ์เลย
ใช่ค่ะไปค่ะ
แล้วน้องกินวันกี่มื้อครับเนี่ย
วันหนึ่งมื้อเดียวค่ะ
อาหารเนี่ยเป็นอาหารประเภทไหนครับ
เป็นอาหารเม็ดค่ะ
เป็นอาหารเม็ดมีโปรตีนมีอะไรพวกนี้ครับ
ใช่ค่ะมีสารอาหารตามที่เป็ดต้องการ
ครบทุกอย่าง
ตามอายุของเขานะคะเพราะว่า
ต้องแต่ละอายุความต้องการก็ไม่เหมือนกันอีก
ใช่
แล้วเราจะรู้ได้ไงครับว่าตอนนี้น้องหิวแล้ว
ถ้าเราสังเกตดีๆนะเวลาที่เราเดินไปนะคะน้องจะลุมเข้ามาหาเรา
ครับ อ๋อที่เข้ามานี่แสดงว่าเมื่อกี้น้องเริ่มเดินเข้ามาแล้วอย่างนี้น้องหิวยังครับพี่บุ๋ม
ค่ะ ใช่ใช่ ใช่หิวแล้วบอกว่าให้อาหารหนูได้แล้วอะไรเงี้ย
หิวแล้ว ได้อย่างนี้เทมขอให้อาหารน้องได้ไหมครับ
โอเคได้เลยค่ะ
ได้ครับพี่บุ๋มพาไปหน่อยนะครับ
ค่ะ
นี่นะครับไม่ใช่วงดนตรีร็อกเมทัลของเป็ดแต่อย่างใดครับแต่นี่นะครับคือการให้อาหารของเป็ดที่ผมบอกว่ามันเป็นพฤติกรรมครับโดยเครื่องเนี่ยจะหว่านอาหารเนี่ยเป็นเม็ดๆเนี่ยออกไปรอบๆเป็ดทุกตัวก็จะวิ่งไปในทิศทางเดียวกันครับ วิ่งวิ่งวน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 ที่ผมบอกว่าถ้าเกิดวิ่งสวนเนี่ยมันจะทำให้เป็ดเสียขบวนมันก็เลยวิ่งไปในทางเดียวกันเพื่อกินอาหารรอบๆนี่ครับ พี่บุ๋มครับแล้วรูปแบบของโรงเลี้ยงอ่ะระหว่างเป็ดพ่อแม่พันธุ์กับเป็ดเนื้อเนี่ยแตกต่างกันไหมครับ
รูปแบบโรงเรือนจะไม่ค่อยแตกต่างกันมากนักนะคะ
อืม
เพราะว่าส่วนใหญ่เราจะควบคุมด้วยระบบอุโมงค์ลม ดังนั้นเนี่ยโครงสร้างโรงเรือนจะไม่ค่อยแตกต่าง
อืม ครับ
แต่รูปแบบการเลี้ยงเนี่ยจะแตกต่างเพราะว่าของอย่างของเป็ดพ่อแม่พันธุ์เนี่ยเราจะ
อืม
ให้เป็นรางน้ำเล็กๆ เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยอาบน้ำชำระร่างกายได้ด้วย
ครับ
เพราะว่ามันเป็นพฤติกรรมของเป็ดอยู่แล้วที่เขาจะต้องเล่นน้ำใช่ไหมคะ
อืม ครับ
แต่เป็ดเนื้อนะคะ เราจะให้เป็นแบบ nipple นะคะ เพื่อที่ ให้เขากินน้ำแต่ว่าจะจำกัดในเรื่องของการให้เขาเล่นน้ำหรือทำความสะอาดร่างกายน้อยที่สุด เพราะว่าเวลาที่เขาทำความสะอาดร่างกายเนี่ยเขาจะเอาปากเนี่ยไปไซต่อมข้างหลังที่อยู่ตรงท้ายบั้นท้าย
ครับ อ๋อนิสัยเขาคือแบบเวลาเล่นน้ำแล้วชอบแบบ
ใช่ๆตรงนั้นน่ะมันจะมีต่อมสาบเป็ดน่ะมันจะมาจากต่อมนั้น
ครับ ครับ อ๋อ
แล้วเวลาที่เขาอาบน้ำเขาก็จะใช้ปากไซเอาน้ำมันจากตรงนั้นน่ะมาทำความสะอาดขนมาแต่งขนทำให้เป็ดน่ะมีกลิ่น
ครับ มีกลิ่นทั้งตัว
ใช่ ดังนั้นเนี่ยเป็ดเนื้อเนี่ยเราก็จะไม่ให้เขาอาบน้ำหรือเล่นน้ำเยอะค่ะ
อ๋อ อันนี้คือเคล็ดลับเลยนะครับของการเลี้ยงเป็ดเนื้อ
ใช่ คือเป็ดทุกวันนี้จะไม่ค่อยมีกลิ่นสาบรุนแรงเหมือนเป็ดสมัยก่อนนะคะเพราะว่าวิธีการนี้
ครับ เอาละครับหลังจากที่เราได้เห็นวิธีการเลี้ยงเป็ดยังไงให้ได้คุณภาพแล้วบอกเลยไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่าทางที่ Big Duck Farm เนี่ยเขามีการคัดเลือกตั้งแต่เป็ดอยู่ในไข่เลยหลังจากนั้นครับพอเลี้ยงเอามาถึงวิธีการเลี้ยงเนี่ยเขาก็ต้องมีการควบคุมปัจจัยต่างๆไม่ว่าจะเป็นอากาศความชื้นอุณหภูมิแล้วก็ความเครียดของเป็ดเรื่องอาหารอีกโหเยอะแยะไปหมดเพราะฉะนั้นครับเห็นว่าการใครที่ต้องการจะเลี้ยงเป็ดให้ได้คุณภาพเนี่ยควรต้องมาศึกษางานที่นี่และเบรกหน้านะครับจากที่เราจะเห็นน้องๆเป็นตัวแบบนี้ต่อไปครับมันจะไปอยู่ในจานอาหารและเดี๋ยวติดตามชมได้ในกบนอกกะลาช่วงหน้าครับ
หลังจากที่ได้ไปดูวิธีการเลี้ยงเป็ดกันแล้วนะครับถึงเวลาที่จะต้องนำเป็ดมาปรุงเป็นอาหารแล้วกบเทมจะขอพาบุกครัวภัตตาคารตงเพ้ง ร้านเป็ดย่างต้นตำรับที่มียอดขายเป็ดถล่มทลายจะมีเทคนิคการทำเป็ดย่างอย่างไรให้กลิ่นสาบเป็ดหายไปพร้อมตามหาคำตอบกันนะครับว่าทำยังไงให้หนังเป็ดนั้นกรอบอร่อยตามไปดูกันเลยครับ
พี่เพ้งสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ทำอะไรอยู่ครับพี่เพ้ง
กำลังล้วงเป็ดอยู่ครับ
อยากลองทำเลยครับพี่เพ้ง
ได้เลยครับผม
เป็ดย่างสูตรภัตตาคารตงเพ้ง
อ๋อ
ทำยังไง
ไหวหรือเปล่าฮะ
ต้องลองดูครับพี่
<laughs> เป็ดสดเนี่ยขั้นตอนแรกเลยคือเราจะต้องมาล้วงตรงก้น ตรงนี้มันจะมีต่อมไขมันอยู่อันหนึ่งซึ่งต่อมเนี้ยถ้าเอาออกไม่หมดเนี่ย
ครับ
มันจะเหม็นเป็นตัวเหม็นสาบจริงๆมันอาจจะไม่เหม็นหรอกถ้าเกิดว่าเราไม่กิน เนาะแต่ว่า
แต่มันแอบมีกลิ่นเหม็นสาบนิดๆก็คืออันนี้นี่
ใช่ นี่เห็นไหม ใช่เนี่ยก้อนขาวๆเนี่ยครับ
ครับเป็นเหมือนไขมันนะพี่แบงค์
ใช่
แล้วก็ถอนได้เลยดึงออกได้เลยครับพี่แบงค์
ถอนดึงออกเลยครับ
โอ้ไม่เหนียวเท่าไหร่ดึงออกง่ายๆ
ใช่
อันนี้เราก็ยกออกได้เลย
ใช่ครับ
อันนี้เรียกว่าขั้นตอนอะไรครับพี่แบงค์
อันนี้ใส่น้ำหมักนะครับผม
น้ำหมักนี่
เป็นสูตรของเราเอง
มีสูตร อ๋อเป็นสูตรของภัตตาคารตงเพ้งโดยเฉพาะ
นะครับ ใช่ น้ำหมักเนี่ยมันจะทำให้ กลิ่นเครื่องเทศนะครับอันนี้จะเข้าไปอยู่ข้างในทำให้เป็ดของเราอ่ะ
ครับ
ลดกลิ่นสาบลง หลังจากที่เราใส่น้ำหมักเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวน้องจะโชว์ให้ดูว่าเราก็จะต้องมีการเขาเรียกว่าเย็บ
ครับ <laughs> เย็บตูดเป็ด
ใช่ฮะลองเลยครับระวังที่มือนะ
เป็นขอลองทำสักตัวนะครับพี่เบง <laughs> อันนี้เราก็จัดโอ้แต่มันต้องหลบกระดูกด้วยครับมันมีกระดูกด้วย
ใช่ระวังโดนมือนะครับ
อย่างนี้ถูกไหมครับพี่เบง
โอเคใช้ได้ครับต่อไปเราก็จะใช้เชือกเนี่ยนะครับผม
อ๋อต้องมีเชือกมัดอีก
ต้องมัดอีกรอบหนึ่งนะครับ
วันวันหนึ่งเราย่างกี่ตัวครับพี่เบง
อ๋ออย่างต่ำๆเลยเนี่ยก็เป็น100ตัว
เป็น100 ตัวเลยครับ
ใช่ครับผม
และถ้ายิ่งช่วงเทศกาลอย่างนี้ไม่
โอ้โห
ระเบิดระเบ้อครับพี่เบง
ก็30 เท่ารวมๆแล้วเราเคยย่างสูงสุดเนี่ยถึง
30 เท่า
3,000 ตัว
3,000 ตัว
ใช่ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็คือการเป่าลมเป็ด
เป่าลมเทคนิคต้องเป็นยังไงครับพี่เบง
เราก็ต้องเป่าลมให้มันเข้าไปให้หนังเนี่ยมันตึงที่สุดนะครับผมยิ่งหนังตึงเนี่ยเวลาเอาไปย่างเนี่ย
ครับ
หนังมันจะกรอบ
อ๋อ
แต่ถ้าหนังมันเหี่ยวหนังมันไม่ตึงเนี่ยเวลาเอาไปย่างปุ๊บมันหดตัวเข้าไปปุ๊บหนังมันออกมาเนี่ยไม่สวยด้วยแล้วก็ไม่กรอบ
ครับ นี่คือเทคนิคความกรอบของเป็ดย่าง
ใช่ครับผม
นี่ แล้วจริงๆก็มีขั้นตอนต่อไปตรงนี้เป็นควบเลยก็คือเป่าลมเสร็จแล้วนี่เขาเรียกว่าการทำอะไรครับพี่เพ้ง
อาบสีครับผมอาบสีเป็ด
อาบสี
อันนี้สีที่เราใช้เนี่ยมันจะต้องเป็นสีแดงส้ม
เป็น ครับ
นะครับผมหนึ่งคือมันน่ากิน
ครับ
นะครับแล้วก็มันทำให้เวลาวางบนโต๊ะเวลาไหว้เนี่ยมันก็สวยงามด้วยนะครับ
ครับ พี่เบงครับแล้วขั้นตอนหลังจากเราอาบสีแล้วต้องแขวนอย่างนี้นานแค่ไหนครับ
ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะมันจะแห้งที่สุดเลยแล้วก็พอไปย่างปุ๊บเนี่ยหนังมันก็จะกรอบอย่างรส
ครับ อ๋อพอยิ่งแห้งมันก็จะยิ่งกรอบ
ใช่
หลังจากที่ ตากจนแห้งแล้ว นี่
นะครับมันก็เนี่ยจะสัมผัสดูแล้วจะเห็นเลยว่าหนังมันตึงแล้วก็ยังก็แห้งแล้วพร้อมที่จะย่างแล้วครับ
ใช่ ครับตึงแล้วก็มีความรู้สึกนุ่มๆนิ่มๆต่อไปแล้วก็เอาลง อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับพี่เพ้ง
อันนี้ก็คือเตา เป็นเตาย่างนะครับผม
เป็นเตาย่าง
สาเหตุที่มันต้องเป็นเตากลมอย่างเงี้ย เพื่อที่จะให้ความร้อนเนี่ย มันลอยจากข้างล่างขึ้นมาแล้วก็ถึงรอบตัวเป็ด นะครับหนึ่งเตาเนี่ยจะได้ประมาณ10ตัวก็คือเราจะไม่ให้มันเบียดเกินไป
อ๋อ
นะครับเวลาไปแขวนปุ๊บเนี่ย10ตัวเนี่ยมันจะอยู่พอดีพอดีแล้วความร้อนเนี่ยมันจะได้เข้าไปถึงทุกหนังของทุกตัวหมด
ครับ อ๋อ แล้วในขั้นตอนนี้เราต้องย่างนานแค่ไหนครับพี่เพ้ง
เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ45นาที
45 นาที
ใช่
หลังจากลงมือฝึกทำเป็ดย่างกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยนั่นก็คือการชิมนั่นเองครับ
ตอนนี้นอกจากเป็ดย่างแล้วจริงๆก็มีเมนูมงคลหลายๆเมนูเลย
ครับผม
ครับเอามาประดับเพื่อเสริมมงคลให้เทมได้ไหมพี่
<laughs> ลองชิมเลยครับเมื่อกี้ออกจากเตาร้อนๆมาตอนนี้สับเลาะกระดูกให้แล้วเรียบร้อย
เป็ดย่าง เนื้อส่วนไหนที่พี่เพลงชอบที่สุดครับส่วนตัว
ส่วนตัวเนี่ยผมชอบแทะนะคือตรงส่วนปีกเนี่ยจะเป็นส่วนปีกกับขาเนี่ยเป็นส่วนที่ผมชอบที่สุดเลย
ได้ งั้นเทมขออนุญาตลองนี่
ลองเลยครับ
น้ำสูตรตงเพ้งเยิ้มๆนี่ยังร้อนๆอยู่เลยขออนุญาตนะครับ
อ่า <laughs> เอาเลยครับลุยเลย อือหือ
หนังกรอบมาก
เป็นไงครับ
ไม่เหม็นคาวเลยอ่ะพี่เพลง
อ่า ปกติเนี่ยเนื้อเป็ดมันจะมีความสาบอยู่นะครับแต่ว่าก็เมื่อกี้เนี้ยที่น้องเทมไปลองดูเห็นตอนที่เราหมักเครื่องเนี่ยเป็นส่วนสำคัญเลยที่จะทำให้ความสาบของเป็ดเนี่ยมันหายไป
ครับ มันหายไปเลยครับ
อ่า
และหนังมันกรอบมาก
ทานเพลินเลยนะครับน้องเทมแต่กว่าจะได้เป็ดย่างสักจานอร่อยขนาดนี้ต้องผ่านกรรมวิธีอย่างพิถีพิถันตั้งแต่การคัดเลือกเป็ดจากไข่ทีละใบกันเลยทีเดียวและการปรุงรสจนเครื่องปรุงเข้าเนื้อเป็ดทั้งตัวย่างจนหนังกรอบนอกนุ่มในตอนนี้ชักอดใจไม่ไหวแล้วล่ะครับผมขอตัวไปหาเป็ดย่างมาทานก่อนนะครับ
และนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของเป็ดในวันนี้ครับเทมไปเห็นตั้งแต่วิธีการเลี้ยงและจนมาถึงวิธีการทำเนี่ยปรุงแต่งเป็ดย่างนี่มันเป็นยังไงเทมว่ามันไม่ใช่ง่ายๆนะกว่าจะได้เมนูนึงเนี่ยคือมันต้องใช้ทุกกระบวนการหลายอย่างตั้งแต่การเลี้ยงดูที่สำคัญมาถึงตงเพ้งเนี่ยเขามีสูตรมีตั้งแต่การคัดเลือกเป็ดนะวันนี้เทมขออนุญาตมีความสุขกับเป็ดย่างตงเพ้งต่ออีกสักหน่อย พร้อมกับกินเมนูนู่นมงคลอีกหลายๆอย่างเลย นี่ ขออนุญาตไปกินก่อนนะครับ
ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม YouTube Channel tvburabhaOfficial ความสนุกสนานมากมายรอคุณอยู่นะคะ